อาจารย์สุขุมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณอ๊อฟครับ
อาจารย์ครับติดตามการเมืองรอบนี้เนี่ย อาจารย์ยังหวังว่านายก ที่มาจากพรรคการเมืองที่ชนะการเลือกตั้ง จะได้เป็นนายกผ่านสภาในการลงมติไหมครับอาจารย์
สถานการณ์เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย ผมรู้สึกว่าตั้งความหวังเลือนลางขึ้นทุกที
เลือนลางใช่ไหมครับเพราะตอนแรกอาจารย์ก็ลุ้นว่าจะได้น่าจะผ่านในวันที่ 13ใช่ไหมครับ
ครับ ครับครั้งเดียวเลย
ครั้งเดียว แต่มาถึงรอบนี้รอบที่2แล้วก็ดูแล้วว่าคะแนนน่าจะ เพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนอาจารย์ประเมินยังไงฮะ
ผมว่านะก็คงไม่เพิ่มขึ้นเป็นนัยยะสำคัญอย่างที่คิดหวังไว้
ครับ
เช่นเป็น340หรืออะไรเงี้ยคงไม่เพิ่มอะครับ เพราะดูท่าที แล้วเนี่ยความคิดของอีกฝ่ายไปไกลกว่านั้นแล้วอ่ะ
ไปถึงไหนครับอาจารย์อีกฝ่ายหนึ่งเขาคิดไปถึงขั้นไหนครับ
ไปไกลถึงขนาดที่ว่าไปไกลถึงขั้นดีดก้าวไกลออกไปเป็นฝ่ายค้าน แล้วก็ในเวลาเดียวกันก็อาจจะถึงขั้น เปลี่ยนตัวนายก
ครับ
ที่เป็นอีกฝ่ายหนึ่ง
ไปถึงนั่นแล้วเพราะฉะนั้น
ครับ
คุณพิธาเนี่ยลุ้นยากขนาดว่าลุ้นว่าก้าวไกลจะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลหรือเปล่าก็ต้องลุ้นอีกต่อหนึ่งใช่ไหมครับอาจารย์
มันเป็นบันไดขั้นต่อไปอะครับ ครับหลังจากที่สมมุติว่านะ
ครับ
วันนี้ไม่ได้โหวตแล้วก็คุณพิธาหมดสิทธิ์ไปแล้ว ก็อาจจะ ได้รับการเสนอจาก เพื่อไทย
ครับ
ก็ พอเป็นเพื่อไทยเนี่ยมันก็จะมีข้อเสนอว่า หลอกล่อว่าในทำนองว่าถ้าเอาก้าวไกลออกไปเนี่ย จะโหวตให้ ถึงเวลาจริงๆเนี่ยก็อาจจะไปไกลกว่านั้นก็คือเอ้ยต้องเปลี่ยนผู้นำรัฐบาลด้วยนะ
คือไปไกลขนาดว่าไม่ใช่เป็นนายกจากพรรคเพื่อไทยที่ได้อันดับ2ด้วย
ครับครับครับ
คือต่อรองไปถึงว่าเปลี่ยนตัวนายกเป็นคุณประวิตรอะไรอย่างนี้เหรอครับอาจารย์
ครับ ครับครับ
โอ้อาจารย์มองไปถึงขนาดนั้นแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วมัน
ก็นั่นสิผมถึงได้บอกว่าวันนี้เหี่ยวเลยไง
ครับ เกี่ยวเลยเหรอ โอ้เราจะลุ้นอะไรกันวันนี้
แต่ว่าจริงๆในเวลาที่ผมเนี่ยวิตกกังวลนะคุณ
ครับ
วิตกกังวลว่าเนี่ยคือจริงๆไอ้การโหวตเลือกนายก มันไม่ใช่เป็นการโหวตว่าเป็นพิธาหรือไม่เป็นพิธาแต่มันเป็นการโหวตที่ว่าเคารพฝ่ายผลเลือกตั้งเปล่า
ครับ
นะประชาชนก็ตัดสินตั้งแต่วันที่14ในการตัดสินของเขาเนี่ย
ครับ
เริ่มต้นก็คือ 70% ของผู้ไปเลือกตั้งเนี่ย ให้เปลี่ยนฝ่ายรัฐบาล
ครับ
ต่อมาในการเปลี่ยนฝ่ายรัฐบาลเนี่ย เขาเห็นว่าคุณพิธาน่าจะได้เพราะว่าเป็นฝ่ายที่ได้คะแนนสูงสุด เป็นพรรคที่ได้คะแนนสูงสุด
ครับ
ทีนี้ไม่เอาพิธาก็เท่ากับตบหน้าไปครั้งหนึ่งแล้ว ทีนี้ถ้าไม่เอาพิธาเนี่ย แต่มาเอา จากพรรคเพื่อไทยเนี่ย ประชาชนก็อาจจะยังมองว่า ก็ยังดี
ครับ
ยังเป็นฝ่ายที่ประชาชนเลือก แต่ถ้าข้ามไปถึงขนาดที่ว่าไปเอาฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ผมว่า
มันเกินไปหน่อย
มาประชาชน จะทนไหวเหรอ
ครับ
ครับ
อาจารย์ดูโพลนิด้าโพลไหมเขาว่าแม่นแล้วก็ 44% เขาระบุว่าให้คุณพิธาโหวตไปเรื่อยๆเลยไม่เป็นไร อาจารย์มอง
ก็ไม่มีปัญหาเนี่ยในความรู้สึกของผมก็คือบางคนบอกว่าจะต้องตั้งรัฐบาลถ้าไม่ตั้งรัฐบาลในประเทศเสียหาย
ปรากฏการณ์นี้ยังไงฮะ ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วใครเป็นคนสร้างล่ะครับ
ก็ต้องสภาตั้งครับ
ก็คือฝ่ายไม่ยอมรับผลนะก็ฝ่ายที่ไม่ยอมรับผลที่ประชาชนเขาชี้ขาดมา
ครับ
มันก็เห็นกันจ่าๆตรงเนี้ย
ครับ
มันจะไปโทษฝ่ายที่ตั้งรัฐบาลไม่ได้
ครับ คือตอนนี้
เพราะฝ่ายที่ตั้งรัฐบาลเขาก็ทำตาม อานัตของประชาชนแล้ว
ครับ
ว่าเขาต้องการเปลี่ยนข้าง เขาก็เอามาก่อกันได้8 พรรคไง
ครับ แต่ตอนนี้ในเงื่อนไขการเมืองครับอาจารย์ไม่รู้เห็นอาจารย์เห็นยังไงแต่ว่าพรรคก้าวไกลเขาคงไม่ถอยแล้วก็คือเห็นสมาชิกในสภาเขาเรียกร้องเรื่องของการลดเพดานม.112 ลง และภูมิใจไทยก็บอกเลยว่าเอ้ย ถ้าลดเรื่องนี้เรื่องเดียวเนี่ยเอาเสียงเขาไปเลยทั้งพรรคก็คือ70เสียงถ้าได้อย่างนี้จริงๆก็ไม่ต้องง้อสวเลยนะครับแล้วก็เป็นนายกไปเลย
แล้วคุณเชื่อว่าภูมิใจไทยก็จะยืนหยัดอย่างนั้น
โอ้เชื่อไม่ได้เลยเหรอครับพูดในสภาดังลั่นเลยนะฮะได้ยินทั้งประเทศเลย
โอ้โธ่ เราก็เห็นกันอยู่นะ
ครับ
เดี๋ยวก็เพิ่มเงื่อนไขอีกอ่ะ
เดี๋ยวมาอีก ว่าอาจารย์ประเมินว่าก้าวไกลเขาตัดสินใจถูกแล้วใช่ไหมครับที่ไม่ถอย
ถูกต้องครับไม่งั้นก็คุณก็ไม่เคารพมติประชาชนเหมือนกัน
อันนี้อาจารย์มองก้าวไกลที่เขาเส้นทางเขาเนี่ยตอนนี้เขาทู่ว่าอ่ะวันนี้ก็ รอรวมเสียงถ้าได้คะแนนเพิ่มอย่างมีนัยยะถึง345ถึง350เขาก็ น่าจะได้ไปต่อในการโหวตรอบ3อีกเส้นทางหนึ่งที่เขาเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา272ที่ปิดสวิตช์สวครับอาจารย์
ครับ อันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลย อันนั้นไม่ต้องพูดถึงเลยคุณ
ครับ
ผมว่าเป็นเพียงเกณฑ์ที่ให้เป็นเพียงการแสดงให้เห็นว่าวุฒิสมาชิกไม่ได้มีจุดยืนที่แน่นอน
ทำไมฮะอาจารย์
ไหนประกาศว่าต้องการงดออกเสียงแต่พอเสนอ272ก็ไปจริงๆก็กลับไม่เอา ก็น่าก็แสดงว่าไม่ใช่จุดที่ต้องการ
คือจริงๆเป็นการบอกให้เห็นว่าจริงๆแล้วไม่มีหลักการอะไรหรอกคือจะไม่เอาพิธาไม่เอาก้าวไกล
ไม่มีใช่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 
ให้คนเห็นมันชัดๆไปเลย ขนาดจริงๆรอบจริงๆคนก็เห็นผมว่าก็ชัดมากแล้วนะครับแต่ว่าเอาให้ชัดอีกใช่ไหมฮะ
ก็เอาให้มันชัดขึ้นนะฮะ
เอาให้ชัดขึ้น ไม่รู้ชัดไปถึงไหนแล้ววันนี้อาจารย์จะนั่งดูไหมครับอาจารย์จะลุ้นอะไรครับสิ่งที่อยากจะจับตาชวนคนจับตาดูหรือว่าส่วนตัวอาจารย์ดูการเมืองเนี่ยอาจารย์ดูอะไรในวันนี้ในการประชุมสภาครับ
ว่า ก็อยากดู เพื่อไทยจะเป็นฝ่ายนำในการจัดรัฐบาลบ้าง
จะรอเพื่อไทยเลยใช่ไหม
ว่า ยังเคารพมติมหาชนอยู่หรือเปล่า แต่ในเวลาเดียวกันก็ เกรงความอดทนของประชาชนน่ะนะ
ครับ
ขอให้อดทนต่อไปอีก
<chuckles>
ก็ไม่อยากจะเห็นวิกฤตที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองนะครับ
ครับ อาจารย์ถ้าเพื่อไทยเขาต้องจัดตั้งรัฐบาลและอาจารย์บอกว่าดูซิว่าเขาจะเคารพประชาชนไหมเขาต้องทำยังไงฮะถึงจะเข้าข่ายว่าเคารพประชาชน
อย่างน้อยสุดก็ต้องเอาก้าวไกลไว้ไง
แต่ถ้าเอาก้าว
ถ้าเขายอมตามอีกฝ่ายที่บอกว่า
ครับ
ต้องไม่มีก้าวไกลก็หมายความว่าเขาก็ทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เป็นรัฐบาล
แต่ผมฟังสัมภาษณ์คุณภูมิธรรมผมฟังสัมภาษณ์คุณหมอชลน่านครับอาจารย์ไม่รู้ผมตีความถูกเปล่าอาจารย์อาจจะตีความอีกแบบหนึ่ง ผมรู้สึกว่าเพื่อไทยเขามีเป้าหมายชัดเจนว่าอันดับหนึ่งเนี่ยคือการ จัดตั้งรัฐบาลให้ได้ ไปถึง375ให้ได้นี่คือเป้าหมายไม่งั้นประเทศไปต่อไม่ได้
ครับ ครับ ครับ
มันก็อาจจะต้อง
ประเทศไปต่อ
คุยกันมาอาจารย์
ครับ คือผมก็ว่าคือเพื่อไทยเนี่ยเราก็ยอมรับนะ ว่าการตัดสินของพรรคเลือกพรรคเพื่อไทยจะไปทางไหนเนี่ย มันสลับซับซ้อนนะ
ครับ
ไม่แน่ใจว่ากลุ่มไหนมีอำนาจเต็ม เห็นยักไปยักมากับการบริหารบ้างที่ประชุมพรรคบ้างอะไรเนี่ย
ครับ ก็เลยไม่แน่ใจแต่ว่าอาจารย์บอกว่า
ก็รอดู
ถ้าเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลแล้วต้องเคารพเสียงประชาชน มันแปลว่าต้องมีก้าวไกลอยู่ด้วยเสมอทีนี้ถ้าเกิดมีก้าวไกลอยู่ด้วยเนี่ยผมเห็นสวอย่างน้อยหลายคนและคุณกิติศักดิ์เป็นต้นเนี่ยก็บอกว่าถ้ามีก้าวไกลก็ไม่เอาอะ
ครับ ครับ ก็จะเป็นยังไงก็ช่างนะฮะ ก็ไม่เอาก็ไม่เอาสิครับ
ไม่เอาก็ไม่เอา ไม่เอาก็ไม่เอาคุณประยุทธ์รักษาการไปเรื่อยๆครับอาจารย์ไปไม่ถึงไหนเลยฮะ
ไม่ทราบหรอกครับไม่ใช่ฮะ เราไม่ได้มีหน้าที่เอาใจวุฒิ นักการเมืองต้องเอาใจประชาชนครับ เว้นแต่ว่า หน้ามืดถึงขนาดที่ว่ายังไงก็ได้ขอให้ได้เป็นรัฐบาล
เหตุผลที่ว่าประเทศต้องเดินต่อเศรษฐกิจพังแล้วรอการแก้ไขอยู่
ก็คุณเป็นคนขวางเองนี่
ไม่ใช่ความผิด
มันไม่ใช่ความผิดของนักการเมืองที่ปฏิบัติตาม ที่ประชาชนต้องการ
ประเทศมันจะพังทางเศรษฐกิจก็เพราะว่าวุฒิสมาชิกขวางไว้
ครับ
ไม่ใช่เสียงประชาชนไม่ใช่นักการเมือง
วันหลังเวลาใครจะตั้งวุฒิสมาชิก ก็จะได้โอร้องห้ามว่าอย่ามีเลยองค์กรนี้
อาจารย์ติดตามการเมืองมายาวนานอาจารย์เคยเห็นผมว่าไม่เคยเห็นผลการเลือกตั้งที่ออกมาขนาดนี้แล้วสภาไม่โหวตให้ครับอาจารย์ เราไม่ได้นายก
ก็มีแหมเมื่อก่อนนี้
ก็เคยมีใช่ไหมอาจารย์
เคยมีก็รัฐบาลเสียงข้างน้อยของคึกฤทธิ์ไง
โอ้โห
18 เสียงยังเป็นได้นี่ไง
ยังไม่เกิดเลยอ่ะ การเมืองเราไม่ได้ไปไหนเลยใช่ไหม
ก็นั่นสิ แต่ว่าไอ้คนที่เขาคิดวิธีแบบนี้ เขายังอยู่ <laughs> ก็หลายคน
<laughs> ก็เลยไม่ได้ไปไหนเลยการเมืองไทยยังอยู่
ครับ
แบบสมัยก่อน
ก็คนเหล่านี้ก็ยังอยู่
ยังคิดแบบนี้อยู่
ก็มีเยอะ
ครับ สุดท้ายครับอาจารย์อยากให้ฝากความหวังถึงคนดูนะฮะในฐานะผมว่าคนติดตามการเมืองคนเลือกตั้งคนเลือกพรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยเขาก็เครียดแหละ ดูการเมืองตอนนี้ดูยังไงดี ให้มีความหวังหน่อยครับอาจารย์
คือ ถึงตอนนี้ก็ต้องบอกว่า สงครามครั้งนี้ยังยาวนานนะครับ ครับ
มันยังไงฮะเก็บแรงไว้เหรอฮะ
นะอดทนหน่อยอดทนหน่อย
อดทน
อย่าถอยง่ายๆฮะ เขาเรียกร้องทีก็ต่อยอมก็ตีเขาเรียกร้องทีก็ยอมก็ตีในสุดก็ไม่เหลืออะไร เหลือแต่ร่างทรงให้เขาเถิด
เป็นประชาชนคนไทยต้องอดทนใช่ไหมครับ
ครับครับ
ติดตามการเมืองอย่างอดทน
ทำไงได้อะเราไม่มีอาวุธ
ครับ
เรามีแต่เราแต่มือที่หย่อนบัตรเท่านั้นน่ะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณอาจารย์มากนะครับเดี๋ยวติดตามการประชุมไปพร้อมกันนะครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ